สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษนะครับ อ่า วันพิเศษวันเสาร์อาทิตย์ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip นะครับ อ่า เคยมีปัญหาไหม เคยหนักใจไหม ที่โทรศัพท์ เขียนหัวมุมนี้บอกว่าพื้นที่เต็ม พื้นที่จัดเต็ม ลบเท่าไหร่ก็ไม่ออก เคยมีไหมครับ ใช้วิธียังไงก็ลบก็ไม่ออก โอ้ รูปเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรอะไรเงี้ย รูปเยอะถ่ายรูปรูปเท่าไหร่ก็ถ่ายลงไม่ได้ เพราะมันจะบอกว่าพื้นที่เต็มไม่มีทางที่จะจัดการได้เลย เพราะว่าปัญหานี้ก็เคยเกิดเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้โล่งใจแล้ว รู้วิธีแก้ไขแล้ว วิธีแรกที่เคยทำไปนะ มันก็แค่แก้ไขเป็นเป็นเป็นค้างคาวเป็นชั่วคราวนิดๆเท่านั้นเองก็คือวิธีแรกก็คืออ่าลบรูปออกไป มันก็แค่นั้น มันก็บอกว่าพื้นที่เต็มคำว่าพื้นที่เต็มมันจะไม่หายเอาออกไปจากหน้าข้างๆตรงเนี้ยสักทีเลยค่ะนี้ และคราวนี้วิธีทั่วๆไปที่เขาทำกันนะ เขาก็กดเข้าไป กดเข้าไปตรงตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเห็นคำว่าตั้งค่าไหมตั้งค่าในตั้งค่าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่นะครับ กดเข้าไปตรงตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปหาคำว่าแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันนะครับ อืม มันขึ้นมาแล้วคราวนี้เราก็ไปดูแอปที่เราใช้ประจำประจำว่าเราใช้ประจำนี่มันต้องเต็มอยู่แล้ว เพราะว่ามันมันจะคล้ายๆกับว่าเราใช้ประจำก็หมายความว่าเราใช้เข้าไปใช้แล้วอ่าพวกเศษพวกขยะพวกอะไรๆที่เราใช้ไปเนี่ยมันจะตกค้างอยู่ มันจะไม่ยอมลบทิ้ง นอกจากเราจะมาใช้วิธีลบทิ้งนะครับ นอกจากเราจะมาใช้วิธีลบทิ้งก็อย่างเช่น YouTube เนี่ยนี่พอเข้ามาแอปพลิเคชันเอ่อเข้ามาที่ตรงตั้งตั้งค่า แล้วก็เข้ามากดตรงที่แอปพลิเคชัน แล้วก็ขึ้นมา มันจะขึ้นมาทั้งหมดทุกอย่างเลยแอปพลิเคชัน เราก็เริ่มต้นเลื่อนมาจากข้างล่างเลยว่ามันเต็มจากอันไหนซะส่วนมากที่เราใช้ ส่วนมากที่เราใช้ก็คือมี YouTube แล้วก็ Play Store แล้วก็ดูหนังฟังเพลง แล้วก็รูปที่เก็บรูป แล้วก็ ไฟล์ส่วนตัวข้อมูลส่วนตัว อันนี้จะเต็มบ่อยอย่างนี้แล้วก็กล้องถ่ายรูปก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่ถ่ายรูปก็ไม่เท่าไหร่เสียงวิดีโอบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราหลงโหลดเข้ามาเพราะว่าเอามือไปจิ้มจิ้มแล้วโหลดที่ไม่รู้ตัวมันก็เข้ามาอยู่ในเครื่องของเราทำให้เราเต็มนะประมาณนี้เราก็ขั้นแรกมาตรงที่เราใช้ประจำก่อนก็คือ YouTube อืม YouTube กดจิ้มคำว่า YouTube เข้าไปนะอืม มันจะขึ้นมาแล้วอืมมันจะขึ้นมา เลื่อนขึ้นมาหาตรงที่คำว่าที่เก็บนะครับที่เก็บนะ ที่เก็บแล้วก็จิ้มตรงที่เก็บ อ่า มันจะมี cache cache คำว่า cache ก็คือข้อมูลขยะนี่เองข้อมูลขยะเห็นไหม cache เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกที อืม cache ก็คือข้อมูลขยะ แล้วเราก็กดลบ cache เนี่ยเห็นไหมกดลบ cache กดจึ๊ก ตอนน่ะหายแล้วเหลือศูนย์ศูนย์แล้วเขาจบอันนี้คือวิธีลบขยะที่หนึ่งนะ วิธีลบไฟล์ขยะทำให้โทรศัพท์เรา อ่าโล่งไปหน่อยหนึ่งโล่งไปหน่อยหนึ่งก็คือที่จัดเก็บแล้วเลื่อนลงมาหาเรื่อยๆอะไรที่เราใช้ประจำ ที่เราใช้ประจำนะครับอย่างโฟโต้เนี่ยก็ใช้อยู่นะ สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็เอารูปมาใช้แล้วก็ลบรูปทิ้งไฟล์ขยะมันจะเยอะประมาณนี้ อันนี้ cache cache เราเจอคำว่า cache แล้วก็กดลบ cache นะครับอ่ากดลบ cache อ่ากดลบ cache นะประมาณนี้ อืม อ่า เราก็เข้าไปเรื่อยๆอีกนะครับ เข้าไปเรื่อยๆมาตรงที่เราใช้ประจำก็คือ Play Store ก็ใช้ประจำนะครับ Play Store สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องจิ้มเข้าไปนะครับเพราะว่ามันก็คงจะไม่มี ไฟล์ขยะ cache เยอะหรอก อย่างที่จัดเก็บ Play Store อันนี้ใช้บ่อยนู่น มีมีขยะตั้งยี่สิบเอ็ด เอ็ม บี คำว่า เอ็ม บี นี่ก็คือเยอะนะครับ เอ็ม บี เยอะนะ เอ็ม บี เอ็ม บี ดูคำว่า เอ็ม บี เอ็ม บี ก็หมายความว่าเยอะเลยอ่าไฟล์ขยะเยอะเลยสมมติว่ามันขึ้นเราลบ cache เสร็จแล้วนะเราจะลองหาอันที่ว่า เอ็ม บี น้อยๆกล้องถ่ายรูปอย่างเงี้ย กล้องถ่ายรูปเราไม่ค่อยได้ใช้ มันจะมีคำว่า เค บี เค บี คือน้อยๆนะไม่เป็นไรอันนี้เก็บไว้ก็ได้หรือไม่เก็บก็ได้ลบทิ้งก็ได้มันจะได้โล่งขึ้นไปนะครับประมาณนี้มันจะได้โล่งขึ้นไป ลบคำว่าลบแคชออกมานะอืม อ่า อืมประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูสักอันหนึ่งนะครับลงรูปภาพให้นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อน อย่างเช่นเอ่อ Google Chrome เนี่ยนะโคโคมเนี่ยนะก็ใช้บ่อยนะเอามือจิ้มเข้าไปอย่างนี้นะครับเอามือจิ้มเข้าไปอย่างนี้ อ่ามันจะขึ้นมาแล้วเลื่อนขึ้นมาเขาว่าจัดเก็บเห็นไหมครับนี่ที่จัดเก็บ ที่จัดเก็บจิ้มคำว่าที่จัดเก็บ แล้วก็เลื่อนขึ้นมามันจะเห็น cache เห็นไหมนี่ cache อันนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นี่ เค บี เค บี ไม่เยอะนะ เค บี แล้วก็กดลบ cache นะครับ กดออกไป กดออกไปแล้วนะเห็นไหมมันหายแล้ว หายแล้วแล้วเราก็กลับไปที่เดิม หาหาหาอันที่เราใช้บ่อยๆอย่างไลน์เนี่ยเราก็ใช้บ่อยนะ อันนี้ไม่มีไลน์ ไม่ได้ตั้งไลน์ไว้ หาอันที่มันใช้บ่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือวิธีลบคร่าวๆนะ อืมลบคร่าวๆอาจะบอกให้อัน Play Store ลบ เลื่อนหาคำว่าที่จัดเก็บนะ มันจะมี cache เห็นไหม นี่ cache คำว่า cache ลบ cache ออกมานี่มันจะหายไปแล้ว เห็นไหม แล้วก็กลับไปที่เดิม อันนี้ที่คือวิธีลบ cache นะครับ ตัวแล้วนะโทรศัพท์เราก็จะโล่งโล่งก็คือ พื้นที่จัดเก็บอาจจะหายไปหมายหมายถึงว่าพื้นที่ที่ว่าเต็มอ่ะมันจะหายไปคำว่าเต็มนะมันก็จะถ่ายรูปได้ตามปกติอันนี้คือวิธีบรรเทาวิธีบรรเทา แล้วมันมีเด็ดกว่านั้นอีกมันมีทีเด็ดกว่านั้นอีก อ่าทีเด็ดกว่านั้นอีกก็คืออืม อ่าสมมติว่าพื้นที่มันยังไม่ว่างนะอ่าพื้นที่ยังไม่ว่างเราจะบอกอีกวิธีหนึ่งนะครับ อ่าวิธีสุดท้ายนะครับวิธีสุดท้ายนะ อ่าจะบอกอันนี้ทีเด็ดที่สุดเลย ค้นพบแล้วว่าวิธีทำไม่ให้โทรศัพท์เครื่องเต็มนะครับอ่าวิธีสุดท้ายดูให้ดีนะครับเราก็ไปที่ ไฟล์ส่วนตัวนะครับ มาที่ไฟล์ส่วนตัวแล้วเนาะ แล้วก็เลื่อนคำหา คำว่าที่จัดเก็บในเครื่องนะครับ ที่จัดเก็บในเครื่อง มันจะเจอคำว่า พอเข้ามาในที่จัดเก็บในเครื่องแล้วนะครับ เราจะเจอคำว่า Android นะครับสมมติว่าโทรศัพท์เราเป็นระบบ Android นะ อืมอันนี้จำไว้ให้ดีเลยจะหายขาดเลยครับ กดคำว่า Android นะครับกดคำว่า Android เข้าไปมันจะเจอคำว่า Data นะครับ Data เห็นไหมเนี่ย Data มันมี หกสิบแปดรายการ หกสิบแปดรายการเนี่ยคือ ไฟล์ขยะทั้งนั้นนะครับที่ทำให้มันพื้นที่โทรศัพท์เราเต็มทั้งหมดนะอันนี้วิธีแบบเด็ดขาดเลยนะจัดการเด็ดขาดเลยนะ ถ้าเกิดของใครมีขึ้นคำว่าพื้นที่จัดเก็บเต็มในเครื่องของแต่ละคนใช้วิธีนี้เป็นวิธีสุดท้ายนะครับ พอมาถึง Data เสร็จเรียบร้อยแล้วเราคลิกตรงคำว่า Data อืม คลิกคำว่า Data เรากดตัวใดตัวหนึ่งขึ้นมา มันจะมีช่องขึ้นข้างบนเห็นไหม อืมมันจะมีช่องข้างบน อืม มันจะมีช่องข้างบน หรือไม่เรากดแช่ไว้ก็ได้ เรากดแช่ไว้ก็ได้ แล้วเรามาติ๊กข้างบนนะครับ ติ๊กข้างบนหมายความว่าเลือกทุกอัน อันนี้ไม่เลือก เลือกเฉพาะ Data นะครับ ทุกอันนะ ก็มันมีคำว่าลบเห็นไหมลบ ลบ เราก็กดลบเลย ลบเลยนะครับ เห็นไหมมันจะออกหมดเลย มันจะค่อยๆออกหมดเลย เดี๋ยวนะครับ เห็นไหมมันจะลบออกทั้งหมดเลยนะครับ ออกหมดเลย อันนี้คือแคชขยะที่ที่เราเล่นมาทั้งหมดทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปีทั้งอะไรนะครับ ที่มันทำให้โทรศัพท์เราว่าพื้นที่จัดเก็บเต็มนี่แหละ คือลบเราลบออกทั้งหมดเลย อืมอ่าหมดแล้วเห็นไหม พอหมดแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับคืนมา กลับคืนมา กลับคืนมา กลับคืนมาทั้งหมดเลย คือเริ่มต้นใหม่ อืม เริ่มต้นใหม่นะครับ พอเราลบทั้งหมดเสร็จแล้ว เราก็กด กด restart เครื่องนะครับ อ่า กดคำว่า เริ่มใหม่นะครับ เริ่มต้นใหม่ สักครู่สักครู่นะครับ พอเราปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ เปิดใหม่แล้ว คำว่าพื้นที่จัดเก็บในเครื่องเต็มจะหายหมดเลยนะครับ จะหายหมดเลย จะไม่มีเลย คือโล่งเลยคราวนี้ คล้ายๆกับเรา เรา เราอาบน้ำเรา เราทำความสะอาดร่างกายเราหมดจดเลยว่างั้นแต่พูดง่ายๆว่ามันจะสะอาดขึ้น โทรศัพท์ก็จะไม่มีคำว่าพื้นที่จัดเก็บ แต่ข้อมูลเรายังอยู่ครบนะครับ รูปภาพรูปอะไรๆๆเรายังอยู่ครบทั้งหมดนะ ไม่ได้เกี่ยวกันกับไฟล์ที่เราลบออกไปนะอ่ามันก็จะหายออกไปหมดเกลี้ยงเลย ยกเว้นสิ่งที่เราเก็บไว้มันก็จะอยู่อยู่เหมือนเดิม แต่พวกที่มันหายไป ยังไงบ้างครับ ก็ทดลองทำดูนะครับ ถ้าเกิดของโทรศัพท์ของใครเต็มนะครับ ที่จัดเก็บในเครื่องเต็ม ขั้นแรกก็ทำแบบแบบแบบแรก ๆ ที่ทำให้ดูก่อน คือไปลบแคช tammada tammada ออกก่อนนะครับ แต่ถ้ามันยังไม่หาย แสดงว่าใน Data นั้นจะมีมีมี ขยะเยอะ ไฟล์ขยะเยอะในนั้นที่เราเล่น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 เปิด YouTube มาทั้งวันถ่ายรูปมาทั้งวันทำอะไรมาทั้งวันอะไรมันจะคือไฟล์ขยะทั้งนั้นเลย วิธีจัดการขั้นสุดท้ายก็คือเข้าไปตรงที่ว่าแหละเปิดเครื่องมาแล้วก็เข้าไปที่ข้อมูลส่วนตัว แล้วก็จิ้มตรงข้อมูลส่วนตัว แล้วก็มาจิ้มของใครเป็นโทรศัพท์ระบบ Android ก็จิ้มคำว่า Android ขึ้นมา มันจะมีคำว่า Data มันจะเขียนบอกเลยว่าไฟล์ขยะมีเยอะขนาดไหน มันจะเขียนบอกว่ามีเท่านี้รายการ แล้วเราก็แตะตรงที่ Data เลยแหละ แล้วก็ ติ๊กทุกอันเลยว่างั้นเถอะติ๊กทุกอันที่อยู่ในนั้นแล้วก็ลบทิ้งทั้งหมดเลยว่างั้นเถอะแล้วก็ restart เครื่องใหม่แล้วมันจะกลับมาดีเหมือนเดิม ไม่ต้องไปให้เครื่องไม่ต้องให้ไปให้ร้านล้างเครื่องนะครับเพราะล้างเครื่องก็คือลงโปรแกรมใหม่นั่นแหละก็สามร้อยบาทขั้นต่ำเสียดายเงินสามร้อยนะครับให้ใช้วิธีนี้ทำเอานะครับประมาณนี้ได้ผลยังไงหรืออะไรก็ฝากคอมเมนต์มาให้ทราบด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีสิ่งดีๆมาฝากท่านเท่านี้สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านครับสวัสดีครับ